วันนี้คุณวุ้นจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ช่างเย็บผ้าทุกคนจำเป็นต้องมี รวมถึงวันนี้คุณวุ้นจะสอนเทคนิคการเลาะผ้าที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่เลาะผ้านี้ก็ทำได้ด้วย เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ ซึ่งวันนี้คุณวุ้นจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่สำคัญกับช่างเย็บผ้าและช่างเย็บผ้าทุกท่านต้องมี นั่นคือที่เลาะผ้า ที่เลาะผ้าใช้ยังไง แต่ละไซส์ใช้ยังไง อะไรใช้ดีนะคะ เรามาชมคลิปนี้กัน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ที่เลาะผ้าเนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะไม่คมแบบนี้นะคะ แล้วการออกแบบของมันเนี่ย จะเป็น standard นะคะ ก็คือมีแท่งเหล็กแหลมเข้าไปที่เป็นด้านยาวและด้านสั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตะขอตรงกลางเว้าเข้าไปเพื่อทำการเกี่ยวได้แต่จะมีปุ่มสีแดงๆอยู่ด้านข้างของตัวนี้ มันจะมีปุ่มแดงๆ ปุ่มแดงๆนี้เอาไว้กันไม่ให้ตัวที่เลาะด้ายเนี่ยมันไปเกี่ยวกับผ้านะคะ เพราะว่ามันมีเทคนิคการเลาะประมาณ สี่ห้า แบบเลยนะคะในการใช้ ทำไมเราต้องใช้ที่เลาะผ้า แล้วถ้าไม่ใช้ที่เลาะผ้ามีสิ่งอื่นที่เลาะผ้าแทนได้ไหม มีค่ะ ปกติบางท่านเนี่ยช่างบางคนก็จะใช้มีดโกนนะคะ มีดโกนในการแบบ แบกตะเข็บมาแล้วก็ใช้มีดโกนกรีดตรงได้นะคะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ร้าน Mallika Thaidress ไม่ทำและหลีกเลี่ยง เนื่องจากว่าใบมีดเนี่ยอาจจะไปกรีดโดนเส้นใยของผ้าได้ ซึ่งจะทำให้ผ้าเกิดความเสียหายนะคะ แต่ก็จะมีช่างบางคนที่ใช้แบบนั้น เพราะว่ามันเร็ว มันเร็วกว่าที่เลาะผ้า แล้วที่เลาะผ้าเนี่ยปกตินะเราคิดว่าจะเอาตรงเนี้ยปลายแหลมด้านยาวเนี่ยใส่เข้าไปในผ้าแล้วก็เลาะจริงๆแล้วมันสามารถเอาด้านนี้ใส่เข้าไปในผ้าแล้วเลาะก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเย็บผ้าไม่มีที่เลาะผ้าจะลำบากมากนะคะ ยังไงก็ต้องเป็นเครื่องมือที่ติดมือช่างอยู่แล้วนะคะ ส่วนของไซส์ลักษณะการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวคุณวุ้นจะมาพูดให้ฟังกันค่ะ ที่เลาะผ้ามีกี่แบบนะคะ ถ้าเป็นที่เลาะผ้าโดยตรงมีแบบเดียวนะคะ แบบที่มีเข็มด้านบนที่ยาวกว่าด้านล่าง และด้านล่างต้องมีปุ่มสีแดง อันนี้เป็นที่เลาะผ้าโดยตรงนะคะ แต่ถ้าเกิดจะใช้อย่างอื่นเลาะมันก็มี แต่ว่าคุณวุ้นไม่ได้ใช้นะคะ ที่เลาะผ้ามีทั้งหมดกี่ไซส์ แล้วแต่ละไซส์ใช้อะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยที่เลาะผ้ามีหลักๆอยู่สามไซส์ ขนาดเล็ก นะคะ ขนาดกลางที่เป็นรุ่นยอดนิยม และขนาดใหญ่ จุดเด่นของที่เลาะผ้าขนาดเล็ก ที่เลาะผ้าขนาดเล็กมันถอดปลอกออกมาได้ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เลาะผ้า มันเล็ก มันเหมาะกับการเก็บในที่ที่เล็กๆนะคะ แต่ข้อเสียคือหาไม่เจอนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอใช้ไปแล้วมันก็จะทื่อ เพราะฉะนั้นน่ะซื้อทีก็ซื้อเป็นโหลได้เลยค่ะ พอเลาะแล้วรู้สึกว่าด้ายขาดยากขึ้นก็เริ่มเปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าเกิดมันทู่แล้วอ่ะ แล้วเราไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะหงุดหงิดกับการเลาะผ้ามาก เพราะว่าเราต้องใช้แรงในการดันให้ด้ายขาดเยอะมากขึ้นนะคะ เรามาถึงอันกลางกันนะคะ อันกลางเนี่ยจะเป็นไซส์มาตรฐานจะเป็นไซส์นี้เลยนะคะ จะเป็นไซส์ที่จับเหมาะถนัดมือ การออกแบบมาออกแบบมาให้ถนัดมือนะคะ แล้วก็เลาะนะคะ เลาะได้สองแบบนะคะ คว่ำลงก็ได้ หงายขึ้นก็ได้ ไซส์นี้เนี่ย ตัวยี่ห้อที่ดีที่สุดเนี่ยคุณวุ้นว่าจะเป็นตัว cover cover นี่แพงมากนะคะ เป็นอุปกรณ์การตัดเย็บจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะมีความคมและใช้ได้นาน เนื่องจากเนื้อเหล็กดีนะคะ ราคาเลยแพง ถ้าเกิดใช้อันนี้ สิบ อันนะคะ ซื้อมา สิบ อัน อันเนี้ยเท่ากับใช้อันเนี้ยแค่อันเดียว อันเดียวเนี่ยใช้ได้ถึงแบบ สิบ เท่าตัวเลย มันก็ยังคมอยู่ ที่เลาะอันใหญ่เนี่ยใช้เลาะได้เส้นใหญ่เห็นไหมคะ มันจะหนากว่า ถามว่าเลาะผ้าบางได้ไหม ไม่สมควรนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันใหญ่กว่า เวลาที่ผ้ามันหนาค่ะ เวลาที่ผ้าทบกันได้อะมันมีระยะห่างที่มากกว่า ยิ่งผ้าบางระยะห่างของผ้าสองชิ้นเนี่ยมันน้อยกว่า ตัวเลาะผ้าเนี้ยมันจะใหญ่เกินระยะห่างของผ้าบาง เพราะฉะนั้นมันเลยใช้กับผ้าหนา หรือบางคนเนี่ยก็จะใช้กับผ้าหนาปกติแต่ว่ามันใหญ่ คนแก่อาจจะจับเล็กๆไม่ถนัดมือ แต่อันใหญ่มันถนัดมือนะคะ ถามว่าความทนของมันเนี่ยก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่คมเท่า cover มันก็จะมีแบบว่ามีเป็นลายไม้ ลายไม้นี้อยู่มานานแล้วนะคะ แล้วก็ก็ออกมาเป็นรูปแบบพลาสติกตัวนี้ตัวใหญ่เลาะนะคะ เส้นมันก็จะใหญ่ ของพวกนี้นะคะ ปกติมีผลิตมาจากจีนและไต้หวันนะคะแต่ดีที่สุดมาจากญี่ปุ่นนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลย ตามความถนัด แต่ถ้าเป็นช่างมืออาชีพสมควรมีที่เลาะด้ายทั้งสามไซส์อยู่ในกล่องเครื่องมือค่ะ ลูกศิษย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนอาจจะงงว่าไอ้ที่เลาะผ้าเนี่ยใช้ไปเนี่ยมันทื่อหรือเปล่า ทื่อแล้วสามารถเอาไปลับคมได้หรือเปล่านะคะ อุปกรณ์การเลาะผ้านะคะ มันทื่อได้แล้วมันไม่สามารถที่จะลับคมได้นะคะ แนะนำให้ซื้อใหม่มันจะถูกกว่า เพราะการลับคมไม่ว่าลับคมกรรไกรลับคมมีด ยี่สิบบาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นเปลี่ยนอันใหม่ดีกว่าค่ะ ไม่มีการลับคมนะคะ ก็คือซื้อมาเผื่อสักโหลหนึ่งอะค่ะ ใช้ก็มันไม่ขาดง่ายและคือมันใช้ยากขึ้นและก็ต้องเปลี่ยนอันเลยค่ะ เวลาที่ใช้ที่เลาะผ้าแล้วเนี่ยสามารถทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ไหม เกิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เลาะผ้าเราจำเป็นต้องมีเทคนิคการเลาะผ้า มิฉะนั้นแล้วเหล็กแหลมๆของที่เลาะผ้าจะทิ่มเข้าไปในมือแบบนี้ โดนเนี่ยมันเฉียดมันโอเค แต่ถ้าปักเข้าไปเลยเนี่ยก็เจ็บปวดนะคะ สมควรที่จะฉีดบาดทะยักรอไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเหล็กอุปกรณ์พวกนี้บางทีเนี่ยมันทำมาจากสแตนเลสสตีล บางทีมันก็เป็นเหล็กโลหะผสมนะคะ อาจจะมีอันตรายได้ถ้าเลาะไม่เป็น แล้วทุกครั้งข้อคำนึงในการใช้ที่เลาะผ้า ห้ามวางที่เลาะผ้าโดยไม่มีฝาปิดไว้ในร้านหรือในบ้านที่เย็บผ้า เนื่องจากว่าถ้าอุบัติเหตุของตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวเราไง ดัน กระโดดไปโดนผ้าแล้วก็กรีดแควกลงไปอย่างนี้เลย มันอันตรายมากสำหรับผ้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ปลอกอยู่เสมอเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่มันหลุดออกมาแล้วทะลุผ้าแล้วไปกรีดผ้าเป็นรอย อันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังค่ะสำหรับที่เลาะผ้านะคะจะมีทั้งของแท้และของปลอมนะคะ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีของ Cover ของแท้เนี่ยนะคะ สั่งซื้อได้จากร้าน Mallika Thaidress อันนี้การันตีว่าของแท้แน่นอน จะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ที ดับเบิลยู เนี่ยก็เป็นของญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าอายุการใช้งานต่างกัน Cover จะใช้ได้นานกว่า ที ดับเบิลยู ก็ใช้ดีค่ะ คมเหมือนกัน แต่ว่ามันจะทื่อเร็วกว่าแค่นั้นเองนะคะสำหรับที่เลาะด้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ย คือปกติคุณวุ้นจะแนะนำให้ใช้ของดีนิดนึง อาจจะเป็น ที ดับเบิลยู นะคะ หรือว่าตานกอินทรีคือ Eagle แล้วก็ Cover นะคะ สามยี่ห้อนี้ เดี๋ยวคุณวุ้นจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิป ถ้านักเรียนคนไหนต้องการที่จะสั่งซื้อสั่งได้นะคะ เพราะว่าคุณวุ้นการันตีว่าเป็นของแท้ ถ้าไม่ของแท้ทางร้าน Mallika Thaidress ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นมืออาชีพ เวลาที่เลาะไปแล้วมันติดขัดมันทำให้งานเสียเวลา เราจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นี้ค่ะ ที่เลาะผ้านะคะที่มีปุ่มแดงๆนะคะ ปุ่มแดงๆนี้ใช้สำหรับเซฟผ้าของเราอ่าแล้วเวลาที่เราเสียบเข้าไปในนี้นะคะ ถ้าข้างล่างไม่มีปุ่มแดงด้านล่างจะทำการเกี่ยวผ้าที่ด้านล่างนะคะ แล้วด้านบนเนี่ยมันก็คือตัวประคองผ้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวปุ่มแดงถ้าหลุดออกไป ที่เลาะผ้านั้นทิ้งเลยนะคะ เพราะมันจะทำลายผ้า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Mallika Thaidress ด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณวุ้นจะทำการสาธิตวิธีการเลาะผ้า ห้า แบบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันค่ะ วันนี้คุณวุ้นจะมาสอน ห้า เทคนิคในการเลาะผ้าจากที่เลาะผ้ากันนะคะ เทคนิคแรกนะคะ เราจะใช้ด้านยาว สะกิดเข้าไปที่ด้ายแบบนี้ เราต้องตัดได้เป็นระยะระยะ เวลาที่เลาะด้ายนะคะ ไม่ใช่ดึงไม่ได้ดึงอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ดึงอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ต้องเอาสอดเข้าไปแล้วให้ด้ายมันตัดกันอย่างนี้ เทคนิคแรกไปแล้วนะคะ มาดูเทคนิคการใช้ที่เลาะผ้าเทคนิคที่สองค่ะ เทคนิคนี้เป็นอันตรายต่อผ้ามาก ต้องแม่นยำจริงๆเท่านั้นนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เวลาที่เราดึงผ้าอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ผ้าอย่างนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เอาสีแดงเข้าไปในผ้านะคะ อ่า นี่นะคะ เอาสีแดงเข้าไปในผ้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็รูด ต้องชำนาญนะคะ ถ้าไม่ชำนาญผ้าจะทะลุมาข้างนี้นะคะ ต่อไปเป็นเทคนิคที่สามนะคะ เทคนิคที่สามเนี่ย เราก็จะใช้ความยาวของมันเนี่ย ใช้เลาะกระดุมลงไปนะคะ เวลาที่เลาะกระดุม ไม่ได้เลาะจากด้านตรงนี้นะคะ มันจะช้า เวลาที่ใช้ที่เลาะผ้าเทคนิคที่สามเลาะกระดุมก็สอด สอดตัวนี้ เอาสอดเข้าไปข้างในได้อย่างนี้ แล้วก็ตัด อย่าสอดทิ่มไปโดนผ้านะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อย ต่อไปเป็นเทคนิคที่สี่ในการเลาะฐานกระดุมแป๊กนะคะ อ่ะ ฐานกระดุมแป๊กอันนี้เดี๋ยวคุณวุ้นจะสอนในการเย็บอีกทีนะคะ ด้วยความละเอียดด้วยความสวย ระวังนะคะ ที่จะเกิดขึ้นคือส่วนขึ้นมาอย่างนี้ทิ่มมือนะคะ ต้องระวังนะคะ ต้องใช้มือหลีกเข้าไปนะคะ แทรกเข้าไปที่ด้ายอย่างเดียวนะคะ ระวังนิ้วทิ่มอย่างนี้นะคะ เจ็บมากเลยนะคะ มันจะปวดด้วยค่ะ เรามาดูวิธีการใช้ที่เลาะผ้าวิธีที่ห้ากันค่ะ อันนี้เนี่ยจะต้องทำการกรีดเข้าไปบนร่องกระดุมที่เราทำการเย็บ ไม่ได้ใช้กรรไกรพับอย่างนี้แล้วกรรไกรตัดไม่ได้นะคะ ด้ายที่อยู่สองขอบเนี่ยมันจะขาด แล้วมันก็จะซ่อมไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดรังดุมแบบนี้ให้ใช้ที่เลาะผ้าในการเปิดรังดุมค่ะ นี่นะคะ
เข้ามาเลยครับโอเค
เสียบผ้าเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการเลาะผ้านะคะ เทคนิคการเลือกที่เลาะผ้าแบบต่างๆ อันไหนดีนะคะ อันไหนดีที่สุดนะคะ คือที่เลาะผ้าเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามงบประมาณเลยนะคะ เลือกใช้ได้ตามสะดวก ไม่ว่าจะเป็นอันเล็กอันใหญ่สามารถเลือกใช้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิด ใช้อันใหญ่เลาะผ้าบางเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากทำได้ไหมทำได้แต่เสียเวลาเพราะว่ามันจะต้องคอยประคองนะคะแล้วก็วิธีการเลาะผ้าเนี่ยมีห้าแบบมันสามารถที่จะเปิดลังดุมได้การเปิดลังดุมเนี่ยเขาใช้ที่เลาะผ้านะคะไม่ได้ใช้กรรไกรเจาะกรรไกรมันใหญ่ไปนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ที่เลาะผ้าในการเปิดมันจำเป็นที่จะต้องใช้ที่เลาะผ้าแบบแพงและใหม่เพื่อทำการใช้ที่เลาะผ้าเนี่ยกรีดผ้า ตรงกลางล่องกระดุมกันนะคะ แล้วคุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram ที วี Line และ Line แอด Mallika Thaidress รวมถึง Twitter Malika House หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า และโปรแกรมใหม่นะคะแอปพลิเคชันใหม่ TikTok สามารถ search ได้เลยค่ะ Mallika Thaidress เราจะมีคลิปสาระน่ารู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าการแต่งตัวและเทคนิคการตัดเย็บให้ได้ชมกันและก่อนจะจากกันไปคุณนุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิตรู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะบาย